พาลงกอกันต่อไปเทศบาลนครเกาะสมุยนะครับเขามีการเปิดการแข่งขันกรีฑาอนุบาลนักเรียนนักศึกษาประชาชนอำเภอเกาะสมุยประจำปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ ไปกันเทศนามกีฬานานาชาติเทศบาลนครเกาะสมุยนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายรามเนใจกว้างนายกเทศมนตรีนคร เกาะสมุยนะครับก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑาอนุบาลนักเรียนนักศึกษาประชาชนอำเภอเกาะสมุยประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐและก็เอกชนนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนเข้าร่วมครับ
นี่เห็นในภาพนะก็มีขบวนพาเหรดจากหน่วยกีฬาต่างๆนำโดยวงโยธวาทิตจากโรงเรียนเกาะสมุยนำขบวนเข้าสู่สนามค่ะการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในอำเภอเกาะสมุยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีความสมบูรณ์ทางร่างกายอารมณ์และจิตใจห่างไกลยาเสพติดให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬามีความรักความสามัคคีสามารถพัฒนาทักษะด้านกีฬาเพื่อเข้าแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นและก็ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเยาวชนและก็ประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยด้วยค่ะ
ครับผมการแข่งขันก็มีทั้งประเภทลูประเภทลาดนะครับแยกประเภทชายแล้วก็ยิ่ง มีตั้งแต่การวิ่งระยะ60เมตรถึง 5,000 เมตรวิ่งพลัดเซ่คูณ100เมตรวิ่งพลัดเซ่คูณเซ่100เมตรวิ่งพลัด5คูณ80เมตรวิ่งพลัดผสมกระโดดไกลกระโดดสูงขวางจักทุ่มน้ำหนักผุงแล่นการมีหน่วยงานหน่วยกีฬาที่ว่าส่งนักกีฬาเข้ารวมกันแข่งขันใน28หน่วยนะครับก็จะจัดกันระหว่างวันที่21ถึง25กรกฎาคมนี้นะครับ
อืม